ท่องพร้อมกันหนึ่งรอบเป็นตัวอย่างนะครับ
สองกำลังสอง
หนึ่งหนึ่งสองสองกำลังสองสี่สองกำลังสามแปดสองกำลังสี่สิบหกสองกำลังห้าสามสองสองกำลังหกหกสิบสองกำลังเจ็ดร้อยยี่สิบแปดสองกำลังแปดสองร้อยห้าสิบหกสองกำลังเก้าห้าร้อยสิบสองสองกำลังสิบหนึ่งพันยี่สิบสี่ต่อไปสามสามกำลังหนึ่งสามสามกำลังสองเก้าสามกำลังสามยี่สิบเจ็ดสามกำลังสี่แปดสิบเอ็ดสามกำลังห้าสองร้อยสี่สิบสามสามกำลังหกเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าต่อไปห้าห้ากำลังหนึ่งห้าห้ากำลังสองยี่สิบห้ากำลังสามร้อยยี่สิบห้าห้ากำลังสี่หกร้อยยี่สิบห้าอ่าต่อไปชุดกำลังสามครับหนึ่งกำลังสามหนึ่งสองกำลังสามแปดสามกำลังสามยี่สิบเจ็ดสี่กำลังสามหกสิบสี่ห้ากำลังสามร้อยยี่สิบห้าหกกำลังสาม อ่าสองร้อยสิบหกเจ็ดกำลังสามสามร้อยสี่สามแปดกำลังสามห้าร้อยสิบสองเก้ากำลังสามเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าสิบกำลังสามหนึ่งพันโอเคไหมต่อไปชุด นี่มาละต่อไปสิบสามกำลังสองหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กำลังสองหนึ่งร้อยเก้าสิบหกสิบห้ากำลังสองสองร้อยยี่สิบห้าสิบหกกำลังสองสองร้อยห้าสิบหกสิบเจ็ดกำลังสองสองร้อยแปดสิบเก้าสิบแปดกำลังสองสามร้อยยี่สิบสี่สิบเก้ากำลังสองสามร้อยหกสิบเอ็ดยี่สิบกำลังสอง สี่ร้อยโอเคไหม นะครับแค่นั้นเองโยโย โจโจรับโจ